สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งค่ะ อาหารมื้อเที่ยงค่ะทุกคน ก็สั่งเป็นเมนูข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ ไปร้านอาหารตามสั่งก็จะสั่งเป็นเมนูนี้บ่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ชอบมากเลยค่ะเมนูผัดกะเพรา ตอนนี้ก็เติมพริกน้ำปลานะคะ นี่ก็ราดซอสพริกนะคะ ราดซอสพริกบนไข่ดาวค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ อาหารมื้อเที่ยงง่ายๆค่ะทุกคน จานเดียวอิ่มนะคะ ร้านนี้เขาก็ให้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เต็มจานเลยค่ะ จานใหญ่ จานนี้ก็ 60 บาทนะคะทุกคน มากินบ่อยมากๆเลยค่ะ เมนูอื่นก็อร่อยนะคะ แต่ว่าเราชอบเมนูนี้มากๆเลยค่ะ เมนูกะเพราเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ไข่ดาวก็จะไข่แดงก็จะไม่สุกมากนะคะ ก็จะเยิ้มๆนิดนึงค่ะ ร้านนี้ก็จะมาซื้อเมนูข้าวผัดกุ้งนะคะ ให้แม่บ่อยมาก
อะไร รับอะไร
แม่ชอบ แม่บอกว่ารสชาติร้านนี้อร่อยค่ะ ข้าวผัดกุ้ง
ผักนี่ไปหาเองแล้วก็ปวด ตามันก็บวมบวมบวมอักเสบไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนู่น หมอก็ไม่ให้หยุดอยู่แล้ว
เติมแล้วเติมอีกนะคะทุกคน พริกน้ำปลาค่ะ
หาหมอหรอกเนี่ยก็รู้เราเองเราก็รู้ตัว เราเองเราก็รู้ ว่ามันต้องพักแหละ
มื้อเที่ยงง่ายๆค่ะเพื่อนๆ อาหารจานเดียว อาหารตามสั่ง ร้านนี้ก็จะอยู่ริมถนนนะคะเพื่อนๆ อยู่ริมถนนเลยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงรถมอไซค์วิ่งไปวิ่งมาตลอด เสียงคนขับมอไซค์นะคะ เป็นถนนในซอยค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เมนูข้าว ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุขและโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ